อยากจะสร้างให้รัฐบาลชุดนี้หายไปจริงไม่ครับไม่ครับ
เรายังพอมีไอ้โต๊ะเก้าอี้อะไรว่างๆอยู่ นะก็พอจะรับสมาชิกทางด้านรัฐบาลมาอยู่ฝั่งนี้ได้แต่ขอเลือกรับบางคนไม่รับบางคนได้ไหมครับท่านประธานครับ พอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนี้ขออนุญาตไม่รับได้ไหมครับท่านประธาน
พอมาได้ยินคำว่าแจกเงินลม อมเงินสดบาดใจ บาดใจ ใครจะไปอมได้ครับเงินตั้งห้าแสนกว่าล้าน
ปากไม่กว้างพอเหรอครับ
ไม่กว้างพอครับท่านประธาน ก้าวหาเลื่อนลอยทุกเหตุทุกผลเพื่อตัวของตัวเองอยากจะล้มล้างอยากจะสร้างให้รัฐบาลชุดนี้หายไปจริงไม่ครับไม่ครับ เพื่อให้เลือกตั้งใหม่ ท่านดูการแต่งเนื้อแต่งตัวลักษณะท่าทาง โง่เฮง มีหรือครับที่จะไปอมอะไรต่างๆได้ เอาหลักฐานมาทำทางหลักฐานมา
เขาโดนไปกี่ขาครับเขาถึงมีอาการดีดแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวโวยวาย ท่านประธาน ดูด้วยนะฮะดูด้วยนะครับ
ตรวจหมายถึงตรวจปัสสาวะ
ใช่ครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตเราทำงาน ด้วยความเข้มแข็ง ยึดมั่น กับปณิธานที่อยากให้ประชาชนคนไทยทุกคน มีเกียรติ
ประชาชนไม่ได้ยินครับ
มันจะหมดแรงแล้วครับทำงานอย่างมุ่งมั่นต้องเดินทางไปต่างประเทศเข้าประเทศประชุม เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยก็นั่งลงเลยครับ